เด็ดต้นนี้ โอ้ย อร่อยมาก อืม Oj. Varför in det eller? Där. Där!
Greb han.
ไม่ใช่ลูกนี้ เก็บปันได้ฟรี กิโลละ10กิโลละ50เลือกไม่ถูกเลยอะ โอ้ยสเก็ต โอ้ ต้องค่อยๆต้องค่อยๆนะคะ ไม่งั้นลูกอื่นก็ต้องหล่นไปด้วยอย่างเงี้ย ต้องค่อยๆเด็ด เจ้าเด่น เนี่ย ลูกตกไหม ลูกใหญ่แหละ ลูกนี้เอาไปด้วย มันตก กินได้อยู่ ไปด้วย ลูกมันใหญ่ดิ สอนต้นมันเลยเนี่ย สอนลูกตกนะ ลูกมันตกโอ้ตายตายตายจะได้ อย่าว่าลูกที่มันตกอ่ะ เขาเอาไปทำน้ำแอปเปิลค่ะ ดูตรงนี้ ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าทั้งหมดจะกี่โลเนี่ย เอ้ยตอนเก็บแบบไม่คิด มา ฉันช่วยเธอถือ อันนี้ช่วยสามีถือค่ะ นี่ค่ะ ช่วยสามีถือแล้วนั้นก็ สามีถือนะคะ ไปอยากได้เด้ต้นนั้น เอาไปชั่งค่ะ แล้วไปจ่ายเงิน ไปดูว่าเท่าไหร่ อยู่ที่ร้านเขาก็จะ ถ้าคนไหนอยากมาอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวยายจะปักไว้ให้นะคะ ทั้งหมดนี้165โคนค่ะ แอปเปิลกับลูกพรุนนะคะ165โคน ได้เต็มตะกร้าพอดี10กิโล อันนี้2กิโล
Ja. Og det er bare almindelig vand.